คาดการณ์ราคาอ้อยขั้นต้นปีการผลิต 2568/69 ชาวไร่อ้อยวางแผนเตรียมพร้อมรับมือ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามาดูในเรื่องของการประมาณการนะครับการคาดการราคาอ้อยขั้นต้นนะครับประจำปีการผลิต 2568/69 ซึ่งในส่วนของฤดูการผลิตที่จะถึงนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งทางพี่น้องชาวไร่ทุกท่านนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับรับมือในส่วนของสถานการณ์นะครับที่จะต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับในส่วนของราคานะครับและต้นทุนนะครับในเรื่องของการ ใส่ปุ๋ยหรือต้นทุนในเรื่องของการดูแลอ้อยต่างๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของประมาณการนะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูกาลหน้านะครับเดี๋ยวเราไปย้อนดูในส่วนของราคาอ้อยนะครับ ย้อนหลังกันประมาณ10 ปีนะครับว่าในแต่ละปีนั้นนะครับราคาอ้อยอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับราคาอ้อยนะครับที่ 10 CCS นะครับย้อนหลังประมาณ10 ปีนะครับในปี 2557/58 นะครับราคาอ้อยจะอยู่ที่ประมาณ900 บาทต่อตันนะครับและปี 2558/59 นะครับราคาอ้อยจะอยู่ที่ประมาณ808 บาทต่อตันและปี 2559 นะครับทับ60ราคาอ้อยจะอยู่ที่ 1,050 บาทต่อตันปี 2560/61 ราคาอ้อยจะอยู่ที่880 บาทต่อตันและปี 2561/62 ราคาอ้อยนะครับจะอยู่ที่700 บาทต่อตันปี 2562/63 นะครับราคาอ้อยจะอยู่ที่750 บาทต่อตันและปี 2563/64 จะอยู่ที่920 บาทต่อตันนะครับและปี 2564/65 จะอยู่ที่ 1,070 บาทต่อตันปี 2565/66 จะอยู่ที่ 1,080 บาทต่อตันและปี 2566/67 นะครับราคาอ้อยจะสูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,420 บาทต่อตันนะครับในปีนี้ ล่าสุดนะครับในปี 2567/68 นะครับราคาอ้อยจะอยู่ที่ 1,160 บาทต่อตันนั่นเองครับ เรามาดูในส่วนของตารางประมาณการราคาอ้อยขั้นต้นนะครับประจำฤดูการผลิตปี 2568/69 นะครับซึ่งมีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับได้ออกมาประมาณการในส่วนของราคาอ้อยไว้นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะหนีไม่ห่างไปกว่านี้นะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นในปี 2568/69 นะครับโดยจะแบ่งทั้งหมดเป็น 9 เขตทั่วประเทศไทยนะครับน้ำตาลเฉลี่ยกิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 111.68 กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับในส่วนของ CCS นะครับโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 12.79 CCS นะครับและในส่วนของปริมาณอ้อยเข้าหีบต่อตันนะครับทั้งหมด 9 เขตนะครับภาพรวมจะอยู่ที่ประมาณ100 ล้านตันนะครับ สำหรับราคาอ้อยขั้นต้นนะครับบาทต่อตันอ้อยนะครับที่ 10 CCS นะครับทั้งหมด 9 เขตด้วยกันนะครับในเขตที่1เนี่ยนะครับประมาณการไว้ว่านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,083.02 สตางค์นะครับและในส่วนของเขตที่2นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 983 บาทจุด32 สตางค์นะครับสำหรับเขตที่3นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,048.03 สตางค์นะครับและเขตที่4นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,007 บาทนะครับจุด48 สตางค์เขตที่5นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,076 บาทนะครับจุด22 สตางค์และเขตที่6นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,047 บาทนะครับจุด20 สตางค์และเขตที่7นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,049 บาทจุด98 สตางค์และเขตที่9สุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 1,053.16 สตางค์นะครับ โดยรวมแล้วนะครับทั้งหมดนะครับ ทั้ง9เขตนะครับเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 1,038 บาทนะครับจุด77 สตางค์นั่นเองครับ สำหรับอัตราขึ้นลงนะครับเฉลี่ยทั้ง9เขตจะอยู่ที่ประมาณ 62.33 สตางค์นะครับ สำหรับ CCS เฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 1,213.22 สตางค์นะครับ และในส่วนของราคาที่ 10 CCS นะครับที่ 95% บาทต่อตันอ้อยนะครับเฉลี่ยทั้ง9เขตนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 986.83 สตางค์นั่นเองครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับจากที่มีการประมาณการและคาดการไว้นะครับในส่วนของอ้อยขั้นต้นนะครับคาดว่านะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับจนถึง 1,100 บาทนะครับคิดว่าน่าจะไม่ห่างไปกว่านี้นะครับหรือถ้ามีห่างไปกว่านี้ก็คงจะไม่มากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอทางสน.นะครับสรุปในส่วนของการประมาณการราคาอ้อยขั้นต้นกันออกมาอีกทีนะครับในส่วนของฤดูการผลิตประจำปี 2568/69 นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการแจ้งออกมาประมาณช่วงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกาคมนะครับออกมาให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ทุกท่านนะครับรับทราบกันในช่วงนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากมีข่าวสารใดๆที่เกี่ยวข้องนะครับทางเราจะรีบดำเนินการนะครับแจ้งข่าวสารให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวอ้อยรับทราบโดยเร็วนะครับฝากกดติดตามนะครับและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเราและพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ